สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับไปที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ นี่คือพิธีทำบุญวันแม่แห่งชาติครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณคณิตเอี่ยมระหงมาเป็นประธานประชาชนก็มาตักบาตรทำบุญครับ หลังจากนั้นครับมีการปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยา 500,000 ตัว แต่เนื่องจากระดับน้ำต่ำตลิ่งสูงปล่อยปลาลงแม่น้ำตรงๆไม่ได้ครับก็เลยเนี่ยครับมีถังพลาสติกนะครับ ทุกคนก็เอาถุงที่ใส่พันปลาเทใส่ถังแต่ดูนะครับ เมื่อพิธีพร้อมแล้วครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองแล้วก็ข้าราชการระดับผู้ใหญ่ก็พร้อมใจกันดึงเดือยออกมา นี่ครับรูเนี่ยครับปลาก็จะไหลลงรูแล้วก็ออกปลายท่อลงแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่ตอนท้ายๆครับปลาลงรูไม่ทัน ต้องเอาไม้มากวาดเนี่ยครับ แต่มีปลาบางส่วนครับลงแม่น้ำไม่ได้เพราะว่าเนี่ยครับ ใครก็ไม่ทราบทำถุงแตกก่อนนะครับ ปลาก็ดิ้นแบบนี้ท่านผู้ว่าเห็นแล้วแม่ดูไม่ดีวันทำบุญมาอย่างนี้ได้ยังไงครับเอามือจับก็ไม่ถนัด เลขาผู้ว่าก็เอามือกวาดแบบนี้ครับดูแล้วนี่ไม่ work ผู้ว่าเลยบอกว่าเอาถังน้ำมาก็แล้วกันใส่น้ำมาเยอะๆ ออกแรงเองครับท่านผู้ว่าครับโชว์ความแข็งแรง วันนี้ได้บุญไปแบบเต็มๆท่านผู้ว่า มาถึงการแข่งขันความเร็วกันบ้างนะครับเศรษฐีหรือว่าไฮโซก็รู้จักการแข่งขันฟอร์มูล่าวันอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับ นี่ถือว่าเป็นรถยนต์ทางเรียบที่เร็วที่สุดในโลกครับฟอร์มูล่าวัน แต่ว่าที่กำแพงเพชรครับบ้านบึงทับแรดครับมีการแข่งขันรถไถทางเลนครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ คนละแบบคนละอย่างคนละความเร็วกันแต่ว่าสนุกสนานเท่ากันครับ ดูนะครับของเขามีกองเชียร์แบบนี้ครับ ของเราก็มีกองเชียร์แบบนี้ครับ ทั้งฆราวาสทั้งสงฆ์มาเชียร์กันเต็มที่ทีเดียว นี่เป็นการแข่งขันรถไถเดินตามหรือว่ารถอีโก้งนะครับเป็นงานใหญ่ของตำบลนะครับชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท มีรถจากนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยพิษณุโลกนะครับร่วมประชันความเร็วความแข็งแกร่งกัน เนี่ยครับ ถือเป็นการประชันฝีมือกันระหว่างคนขับกับคนขับแล้วก็รถไถเดินตามแต่ละยี่ห้อนะครับว่าใครจะสมรรถนะดีกว่ากันครับ และเมื่อแข่งขันจบแล้วครับผู้ชนะการแข่งขันรับรางวัลนั้นไม่ได้เดินขึ้นโพเดียมหรือว่าแท่นรับหรูๆแบบ F1 หรือว่า Formula 1 แบบนี้ครับ ของเราเป็นแบบนี้ครับมาที่จุดสตาร์ทแล้วก็วิ่งลุยโคลนลุยน้ำมาครับแล้วก็มารับรางวัล ทุกคน ทุกครั้งที่ชนะการแข่งขันทำเหมือนกันหมด ส่งท้ายไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับกำลังจะมีโครงการส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชนครับ วันนี้ก็แถลงข่าวว่างานของเรางานใหญ่จริงๆ และดูนะครับบนเวทีมีการแสดงของเด็กๆมากมาย นี่แค่แถลงข่าวนะครับวันจริงจะยิ่งใหญ่กว่านี้หลายสิบหลายร้อยเท่าเนี่ยครับ พอเด็กเล็กแสดงแบบนี้คนที่ทำหน้าที่หนักก็คือช่างภาพและคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องบันทึกภาพเก็บเอาไว้ครับ เนี่ยครับแสดงสวยงามมาก มีทั้งเป็นทีมนะครับ เดี่ยวก็มีครับ เซิงนางไห โปรดสังเกตครับนิ้วของเธอนั้นพลิ้วจริงๆคนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือคนนี้ครับครูผู้สอนนะครับสอนมาแล้วเป็นเดือนครับวันแสดงจริงก็ต้องตามมาสอนต่อ และทางนี้เป็นทีมครับ สวยงามมากครับ โปรดสังเกตคนที่สองจากขวามือให้ดีครับตอนแรกก็ยักสะโพกยักเอวแรงนะครับ แต่ตอนนี้ครับชักเบาลงเพราะว่าแรงไม่ได้ครับ ผ้าซิ่นที่เอวนั้นทำท่าจะหลุดครับ หลุดจริงๆด้วยครับหันมามองคุณครูว่าเอาไงดีแล้วสุดท้ายครับ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเดินมาหาคุณครูช่วยหนูด้วย ครูก็รีบจัดเอวสมัยครับแล้วก็กลับไปแสดงต่อ ปีหน้าคุณครูต้องรัดเอวให้แน่นหนากว่านี้จะได้แสดงฝีมือได้เต็มที่พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่